เอ้ยพวกเราเข้ามาแล้ว และนี่ก็คือเรือดำน้ำของพวกเรา
โอ
นี่คือสัญลักษณ์การ
เฮ้
ถ้าเกิดว่าเราเจอปลาหมึกใช่ไหมเราจะทำท่านี้
ยไม่ใช่ไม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 ่
เออ
นี่
เออปลาหมึก
เจอปลาหมึกเจอปลาหมึก
มีปลาหมึกอยู่ใต้น้ำ
ปลาหมึก บุ้ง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 
เฮ้ย แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอแบบวัตถุอันตรายอ่ะ ไม่ให้ไปเราจะทำท่าไงดี
อ่ามานี่ไปไปอย่าไปอย่าไป
ไม่อย่าไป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 
โอเค มานี่มานี่ฉันจะพานายไปตาย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนนะ
นายต้องตาย
ไม่
เดี๋ยว
เฮ้ย แล้วถ้าที่ที่มันปลอดภัยให้เราชูนิ้วว่า
โอเค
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 เดี๋ยวก่อนนะเพื่อน
โอเค
แต่เราเราสงสัยอย่างหนึ่งอะ
ว่าไงเพื่อน
เราอยู่ในเรือดำน้ำแล้วในในเรือดำน้ำถึงมีน้ำอีกรอบหนึ่งอะ
อ้าว
อ๋อ คือมันเป็นเอ่อระบบของเรือดำน้ำเราอ่ะเพื่อน
เรือ
ไม่ไม่อย่าอย่าเพิ่งสงสัยนี่ผมอาบน้ำได้ด้วยเนี่ย
อาบน้ำด้วยอาบน้ำในเรือดำน้ำที่มีน้ำ
อาบน้ำในเรือดำน้ำที่มีน้ำ
เอ อ เขาบอกว่า เนี่ยที่นี่เขาติดตั้งระบบให้พวกเรานะ สมมุติว่าเราเจอพวกสารพิษใช่ไหม ก็มาล้างตัวในนี้ได้เลย
โอ้
ซึ่งในยานดำน้ำของพวกเรานะคะผมจะมีสถานที่สำหรับนี่
อ๋อ พักผ่อนหย่อนใจ
พักผ่อนหย่อนใจ
อ๋อ
ว้าว
นี่เปิดหนังดูกับเพื่อนๆได้ด้วย
นี่โอ้มี
และที่สำคัญนะ ฉันเนี่ยได้ติดตั้งเครื่องนี่ food machine
ตรงไหนอ่ะ
เราสามารถกดอุปกรณ์ต่างๆในนี้ หรือว่าจะเป็นพวกยาต่างๆได้ด้วยนะ
อ๋อ
อุปกรณ์ที่สำคัญเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ glow stick มีออกซิเจน
อ่ะฮะ
recharge นะคะมี cart สามารถเอาไว้แบบเก็บของได้มากขึ้นนะ
ครับ
โอ
เราจะได้ไม่ต้องกลับมาในยานบ่อยไงแล้วก็จะมีพวกเลเซอร์ตัดนะสำหรับประตูหรือว่าของอันไหนที่แบบว่ามันกั้นทางอะไรอย่างเงี้ยเราไปไม่
้
อ่า
ได้
มีอย่างอื่นด้วยมีอย่างอื่นด้วยนี่
อีกอันนึง อันนี้คืออะไรอะเล taser taser stick คืออะไรอะ
อ่า taser stick เหมือนเหมือนเหมือนที่ช็อตไฟฟ้านะเพื่อนนะ
โอ้เอาไว้ช็อตพวกวัตถุอันตรายใช่ไหม
โหเอาไว้ช็อตพวกสัตว์ประหลาดไง
ใช่ใช่
ฉันคิดว่าใต้น้ำเนี่ยมันน่าจะมีพวกปลาหลามอยู่น
ใช่
อ่า
ะ เราต้องระวังดีๆ
โอ้ฉลามเลยเหรอ
นี่ชั้นต่อไปครับโมดูล
ใช่ โอ้อันนี้จะเป็นพวกยาต่างๆนะ
ใช่
ก็ไว้เดี๋ยวเราลองไปสักที่หนึ่งก่อนละกันเพราะฉันได้แผนที่จากหัวหน้ามาแล้ว เขาบอกว่าให้เราไปเก็บเอ่อที่ซาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือน
สถานีเหรอใต้น้ำเหรอ
เสาสัญญาณอะไรบางอย่างอ่ะ ซึ่งเขามีการทดลองในนั้น เป็นการทดลองแบบ เอส ซี พี ด้วยนะ
โอ
เอาพวกสัตว์
้
อุ้ย
ต่างๆในน้ำเนี่ย
โอ้
เอามาฉีดสารอะไรใส่เข้าไปก็ไม่รู้ ทำให้ที่นี่เราต้องไปเคลียร์หลักฐานทั้งหมด แล้วก็เก็บศพพวกนักวิจัยที่ตายไปด้วย
โอเค
งั้นเรา
เอา
งั้นเดี๋ยวผมดู
ต้องระวัง
นี่คืออันนี้คือเราทำงานชั่วร้าย
ตำรวจนะ
ใช่เราเป็นหน่วยเก็บศพไง
อีกแล้วเหรอ อ๋อ
โอ้
เรียก
ผมไม่
งั้นเดี๋ยวผม
ฉันว่าเป็นหน่วย
ทำงาน
เป็นไร
เก็บศพ
เป็นไร
เก็บศพใต้น้ำโอเค
อะไรวะ เออ
ได้
แล้วแล้วถ้านายตุยไปใครจะเก็บของนาย
พวกเรานี่ไง
อ่า ก็พวกเราไงเก็บ
อ๋อ
เก็บกันเอง
กันเองโอเคไหมโอเคไหม
โอเค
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 เดี๋ยวฉันเก็บนายคนแรกเลยสล็อต
<laughs>
งั้นเดี๋ยวผมเป็นคนดูเรเรดาร์ให้นะครับ
แง
โอเค
โอเคเลย
ฉันจะขับเรือมุ่งหน้าให้แล้วกัน
มาดูอุปกรณ์กันดีกว่าว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างนะคะผม อุปกรณ์ของเราจะมีเครื่องเรดาร์ไว้สำหรับตรวจจับสิ่งผิดปกติ อย่างเช่น เนี่ยตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเจอสัญญาณเรดาร์ใช่ไหม ขับออกไปเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีขีดๆปุ๊บ เราจะสามารถตรวจจับได้เลยว่าแถวนี้เนี่ยมีสัตว์ประหลาดอะไรบ้าง อย่างเช่นตอนนี้รอบๆของเราเนี่ยมันจะมีคราเคนเราต้องระวังให้ดีๆ ไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนลดเงินนะคะผม
อืม
เพราะว่าต้องเอาเงินมาซ่อมยาน
ใช่แล้วครับ
ใช่
แง่
แหมมีตัวอื่นด้วย
แล้วก็จะมีจุดสำหรับบังคับเรือตรงนี้ แล้วอีกอันนึงนะคะ จะเป็นจุดเรดาร์ไว้สำหรับดูว่ามีสถานที่ตรงไหนแถวๆนี้พอที่จะแวะได้บ้าง ไป งั้นเดี๋ยวเราออกเรือกันเลยดีกว่าทุกคน ไปเร็ว วู
ไปที่ไหน้ดี
โอเค เดินหน้าเลยเดินหน้าเต็มที่
อืมเดี๋ยวฉันจะดูให้นะ ตอนนี้เดินหน้าเต็มที่ไปก่อน
เดี๋ยวหน้านะ เฮ้ยต้องเดินเบา
จุดเรดาร์ของฉันยังไม่เจออะไรนะ เห็นไหม แผนที่ของเราจะค่อยๆเคลื่อนตัวไปแล้ว ข้างล่างทะเล
อุ๊ย
เอ้ยเอ้ย ซ้าย ซ้ายมือซ้ายมือตรงที่
เดี๋ยวผมดูให้
ดับเบิลยู นะคะผมมีเอ่อ
ๆไม่มีคนขยับนะ
คิดว่าน่าจะมี monster นะ เราไม่ควรไปทางนั้นน่ะ เราจะหมุนไปทำเพื่ออะไร
ผมดูก่อน อ่า เป็นเรือตำรวจครับผม เราควรออกจากทางนั้นครับ ออกห่างจากตรงนั้น
ไอไอก็เมื่อกี้บอกทิศ W ผมก็แบบอาหารใส่เลย
เราต้องหนีตำรวจดิเรา
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ ใจเย็นๆ
เรามาทำงานสกปรกเพื่อน
ต้องดูการวิเคราะห์ก่อน อุ้ยรอบๆของเรามีพวกแบบว่าอะไรที่อันตรายเต็มไปหมดนะ
อ่า
เอ แปด เนี่ยเป็นจุดของตำรวจ เอ่อ ตำรวจทางน้ำนะคะทุกคน
ใช่ครับ
ปุ๊ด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 
ยังไม่เจอ
ตอนนี้ฉันขับแบบ stealth อยู่นะเพราะว่า
พี่กิตมาดูให้เราหน่อยเซ
เอาเต็มที่เลยตอนนี้กลับไปเต็มที่เลยตอนนี้ยังไม่มีอะไร
เอาตำรวจเลยนะอืมเร่งเครื่อง speed
เฮ้ย ข้างหน้า ข้างหน้าดูเหมือนว่าจะมีเอ่อทางทิศ
ไปเหรอ
จี ห้า มีอะไรครับ ทางทิศ จี ห้า
มันยังไม่บอกเลยครับว่าเจออะไรอ่ะ
ทางสัญญาบอกแล้วมันมีปลาวาฬ
จี ห้า
ปลาวาฬ
เดี๋ยวก่อนครับผมหาอยู่สัญญาณให้
ไปได้แหละ
อุ้ย
ตรงกับ จีห้า
มันมีทั้งปลาวาฬ มีทั้งกลุ่มปลาตัวน้อย
G
แล้วก็เมื่อกี้
กลุ่มปลาครับ
ปลาตัวน้อย
จากที่ฉันเห็นเนี่ย มีตำรวจทางน้ำด้วยทุกคน หมุนอีก หมุนอีก หมุนอีก
อีครับ
เฮ้ย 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 หยุดก่อน หยุด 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 หยุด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 
เฮ้ยมีตัวอะไรวิ่งเข้ามา
เสียงอะไรอ่ะ
มีตัวอะไรไม่รู้ มีตัวอะไรไม่รู้ ที่หกเดิน เดินเข้ามาหาเราอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ยกลุ่มปลาโลมา
โอ้ย
โอ๊ย ให้ตายเถอะเงินจากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทของเรา
ทีหกเป็น
หายไปหมดเลย
มันคือลาเวียธานครับผม
เฮ้ย
มันคือสัตว์ประหลาดลาเวียธาน
โอ้โห
ให้ตายเถอะเงินมันโดนหายไปหมดเลยอะทุกคน
ชนเรือที ข้างในบอกให้หยุดฉันก็เลยหยุดนะ
โอ้ my god นี่สัตว์ประหลาดที่มาโจมตีเราเมื่อกี้คือไอ้ตัวนี้ สวยแล้ว สวยแล้ว เอาล่ะจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เราสามารถไปสำรวจแลบทดลองลับได้นะ
โอเคนะ
เขาว่ากันว่าที่นี่เนี่ยเป็นจุดลับในการทำการทดลอง เอส ซี พี ปลาฉลามตัวยักษ์ แล้วก็มีเนสซีด้วย
โอ้
ใช่โหลด
เอาล่ะ เรามีเวลาแค่แปด
เนสซีด้วยเหรอ
นาทีเท่านั้นในการที่จะเก็บกู้ซากศพแล้วก็เคลียร์หลักฐานทั้งหมดก่อนที่ตำรวจที่ตามพวกเรามาจะมานะ
ครับผม
เอาแล้วไป
ไปนะ
กู้เนี่ยนะ ใช่ ใช่กู้ใช่ไหม
กู้แน่นอน
ถามหน่อยว่ากู้ขยะหรือว่ากู้ชีวิตพวกเรา
โอเค
แป๊บแป๊บนะ
<chuckles> กู้เอง
อุ้ย
แป๊บนะผมสงสัย
ว่าไงเพื่อน
เราไปกันมือเปล่าอย่างนี้เลยเหรอ
อะไร
เอ้า
เขาก็เราไม่มีเงินที่จะซื้ออะไรอ่ะ
เราไม่มีตังค์อ่ะเราโดนเราโดนถล่มเรือไปตังค์หมด
เราไปเก็บของแล้วเราก็กลับฮึบ
โอ้โหนี่คือนี่คือทำงานเพื่อปกปิดความชั่วร้ายขององค์กรเรามามือเปล่า
ฮึบ แน่นอนแต่องค์กรน่ะเป็นองค์กรเอื้ออาทรไงแล้วดู
อ๋อ
ทำไมนายต้อง twerk ในน้ำด้วยจะไม่เข้าใจเลยไอ้เขียว
นายอยู่ไหนกันน่ะ
มันเป็นแบบ
พวกเราอยู่ข้างล่างแล้วพี่กิต
อ๋ออ๋อคนคนละฝั่ง
คลื่นคลื่นมันกระแทกอ่ะคลื่นมันกระแทกนิดนึง
เฮ้ยฉันว่าเราต้องค่อยๆดูทีละที่นะเขาว่ากันว่าที่นี่มันมีสัตว์ทดลอง
ไปไหนไปไหน
อุ้ยระวังถอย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 
อะไร อะไรอะไร
อะไรอ่ะอู
ตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีอะไรไม่รู้
นี่เหรอ
ปลาสวานปลาสวาน
มีอะไรไม่รู้ โอ้โห
เหมือนปลิงดูดเลือดอ่ะ
นี่มันยังกับยังกับเอเลี่ยนเลย
เออ
ต่อยได้ไหม
เฮ้ยระวังตัวระวังตัว
เฮ้ยต่อย
ต่อย
ระวังตัว
ต่อยต่อย
ต่อยต่อยได้ต่อย
ต่อยได้ไหมต่อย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 
ตายเลย
เฮ้ยมันตายยัง
เออเออเออ
มันตาย
เออเอาเอาซากเอาซากไปได้ไหมอีอี
เออหลุมต่อยมัน
อี
บูลลี่มันบูลลี่บูลลี่มัน
บูลลี่บูลลี่
เอ้ยก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าโธ่
ตายจริงปะเนี่ย ดูไปละ
ไหนใครบอกว่าที่นี่อ้าว
เอ้า
ไอ้
เอา
เฮ้ยมันเกิดมันเกิดมัน
มันเพื่อน
ตาย
มันแค่ตลกมันแค่ตลกเพื่อน
ต่อยได้เฮ้ยเฮ้ยมันแค่ตลบมันแค่ตลบเฮ้ยออกมาจากเพื่อนฉัน
เอาเอาเอามันติด มันติดมือผม
มันไม่ตาย
ฉันฉันว่าเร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 าอย่ายุ่งกับมันดีกว่านะเราเข้าไปข้าง
อุ้ยอุ้ย
เราไปเถอะเราเราต่อยแล้วเราไปเถอะ
ในกันเถอะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยที่นี่มันมีอะไรแปลกๆเยอะเลยนะเพื่อนมีทุ่นระเบิดด้วยนะเมื่อกี้ฉันเห็นไอ้นั่นอะไรอ่ะ
แล้วมีหลายตัวด้วยไง
ถุงอะไรอ่ะ
โอ้ถุงขยะถุงขยะ
มันขายได้
นี่น่าจะมี
อะไร
หรือเปล่า
พวกเข็มฉีดยากับยาเปล่า
ตัวอะไรออกมาดู
ฮะ
อะไรอ่ะ
ข้างนอกนี่อุ้ยมันไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะมันหายเข้าไปในเงามืด
เฮ้ยอย่าเอ้ยเดี๋ยว
นั่น
เพื่อน
เฮ้ย
น่ะเห็นปะ
เพื่อนเพื่อนนั่นนั่นอะไรอ่ะที่มีตาตรงมุมมุมมืดมืดอ่ะเห็นไหม
นาย
เรา
อุ้ย
นายเข้าไปดูดินายเข้าไปดู
ถามถาม เราควรสนใจไหม
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
เอเลี่ยนเหรอ
มันคือตัวอะไรอ่ะฉันว่ามันเป็นพ่อมันแน่ๆเลย
มันอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นเอเลี่ยนรักสันโดษก็ได้นะเพื่อนมันเลยไม่ไม่อยากยุ่งกับเรา
พ่อมัน
มันวิ่งไปวิ่งมา
พวกนายอยู่ไหนกันน่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังหลงทางกันอยู่ฉันอยู่กับไอ้เขียวอ่ะสวัสดีเขียว นายดูที่ถุงมือตัวเองถุงมือตัวเองจะเป็นสีของเอ่อ
เขียวฉันเอง
ตัวนาย
สวัสดีผมสีขาวใช่ไหม
ใช่ใช่ชะโมสีขาวผมสีส้ม
เราลงไปด้านล่างกันดีกว่านะมีเศษซากศพอีกไหมอ่ะแล้วไอ้ตัวเมื่อกี้มันไปไหนแล้ว
มันเดินตกใจมันเจอคนแล้วมันตกใจวิ่งไป
มันเป็นหมกอยู่แถวนั้น
รู้ว่ามันมืดอ่ะเอ้ยประเด็นคือ
ไหนไม่รู้
เฮ้ยมีทางมีทางมีทาง
เราต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่าออกซิเจนเราจำกัดนะ
ข้างล่างข้างล่างมีทางครับข้างล่างมีทาง
เรามีออกซิเจนนะเพื่อนเราต้องระวัง
เออ
โอเค
จะครึ่งถังแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพอเราสำรวจห้องนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวเรากลับยานเราเลยนะ
โอเค
ว้าวโอ้ที่นี่ไม่เห็นมี
ว้าว
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยฉัน
อะไรอ่ะเฮ้ย
เลย
เจอ
อะไร
เจอนิ้วเสียบมา
อะไรอ่ะ นิ้วเสียบไม้โอ้
เฮ้ยบาร์บีคิวเนื้อมนุษย์โอเคเยี่ยมเลยเอากลับไปที่ยานก่อนเออฉันเจอสัญลักษณ์คล้ายๆกับที่เปิดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
เมื่อกี้ฉันฉันเก็บกระเป๋าได้
อะเปิดประตูเหรอ
ฉันลองกดเปิดนะอุ้ยประตู
แล้วนายนายเปิดเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยอะไรอ่ะ
ข้างในมีปลาซาดีแล้วก็มีพวกหมูอะ
ไม่ หมูหมูหัน
นี่มันห้องเก็บเนื้อนี่
หมู
ใช่อีกอีกห้องก็มีนะเป็นหมูอย่างนี้เพียบเลยอุ้ยน้องน้อง
เฮ้ยน้องมา
ไหนน้องไหนน้อง
น้องเฮ้ยน้องมาขโมยน้องอะไรอ่ะ
เนี่ย
เอ้
ซาลามันเด
เนี่ย
ยอย่าเอาของของพวกเราไปเลยนะแกเป็นขี้
อร์ซาลามันเดอร์
อืมอืม
เฮ้ยมีตัวมา
ขโมย
อุ้ย
ฮะ
อีกตัวมา
เฮ้ยไอตัวมาตัวอ้า
ตัวน่ะโอ้โหโอ้โห
เห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้ว <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันมามันมา เฮ้ยปิดประตูเออปิดประตูก่อนไหมพวกเราจะได้ปลอดภัย
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนออกซิเจนจะหมดแล้วลุก
เอ้ยออกซิเจนจะหมดออกซิเจน
ออกทางไหน
เอ้ยเอ้ยไป
จะหมด
เนี่ยออกทาง
กลับ
ไปไปไป
ไหนเนี่ย
กลับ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 
ไปไปไป
กลับนะ
ออกไปข้างนอกอ่ะจะไม่รู้เหมือนกันกลับไปทางเดิมอ่ะ
ทางเดิมนี่คือทางไหน
เร็วไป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 เร็ว
ตรงไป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 
ทางเดินกูทางไหน
ไม่รู้พวกคุณออกมายังอะ
เออเดี๋ยวเราเอาขยะกลับไปด้วยนะพี่กิตขยะ
นี่นี่นี่ ใครใครเจอใครเจอไอ้ขาวเมื่อกี้สีแดงอ่ะขึ้นไปข้างบนเดี๋ยว
โอเคฉัน
ช่วยช่วย
ผมรอ
จะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ช่วยเขียวด้วย
ระวังระวังระวังมีแท่นระเบิดมีแท่นระเบิด
ว้าย
อุ้ย ออกแล้วนะ
ออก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 อุ้ยเอเลี่ยน
เพื่อผมตาย
ฉันจะกินแก พี่ไม้นายตายเพราะอะไรอ่ะ
ไอตัวนั้นแหละไอตัวที่มันหนีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยงั้นเราเราก็รีบจำอ้าวไปเลยดีกว่า
แล้วนิ้วฉันยังไม่ได้เก็บเลยนิ้วเสียบไม้อยู่ที่ตัว
โอ้โห
โถ่ ย เข้าไปเอาออกซิเจนก่อนครับเดี๋ยวเรากลับไปเอานิ้วเสียบไม้
ไปเรียบร้อย
เฮ้ยนี่ไงนิ้วเสียบไม้ใครเก็บมา
ผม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 เก็บมาอีกอัน
โห ประเด็นคือมันคือนิ้วคนจริงๆใช่ไหม
มันมี มันมีทั้งนิ้วและลิ้นฮะ
ใช่ โอ้โหนิ้วและ
โอ้
นี่นี่คือการทดลองบ้าอะไรกันเนี่ยสมแล้วที่เขาให้พวกเราเนี่ยมากำจัดนะ
ลิ้นนะ
เป็นไงบ้าง เฮ้ยเมื่อกี้เราเก็บอะไรได้มา
ฮะ
ต้องไปดูต้องไปดู
โอ้โห
เอาเอาเอารถเข็นออกมาดิ
โอ้โหซี่โครง ซี่โครงครับ
เฮ้ยมีหัวใจด้วยอันหนึ่ง
ไหนฮะ
ใช่ไหม
ไหนอะ
ไม่ใช่ที่อันนี้เป็นขยะ
อ๋อสมองสมองอันนี้อันนี้สมอง
ไหนขอดูหน่อย
ผมเอาขยะทิ้งก่อนนะ
นี่ไงถือผม หันมาสิ
ไหนมองไม่เห็นอะ
นี่
ว้
โอ้
สมองหรืออะไรน่าจะสมองนะ
าว อู้สมองแช่แข็ง
ใส่ใส่เข้ามาในรถเข็นได้ไหมอ่ะ
ไม่เราเอาไปใส่เข้าไปข้างในดีกว่านะ
อ๋อโอเค
ใช่เราได้ไม่เปลืองที่ไง
เพราะว่าเราจะได้เอารถเข็นไปใช้อ่ะ
มันจะได้ไม่เสียเวลา
เฮ้ย
ไอตัวไอตัวบ้านนั้นมาถึงก็มาไอตัวนั้นน่ะไอ
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ โอ้
อุ๊
เฮ้ยพี่กิต พี่กิตไอตัวไอตัวนี้หรือเปล่า
โอ้ย
ตัวใหญ่มาก
ใช่ตัวนี้หรือเปล่าที่ที่มันโจมตี เรือของเราอ่ะดูดูดู
มาถึงก็เอาเลยเหรอ
เอ้ยโอ้โห
โอ้โหโอ้โหหัวมันสั่นหัวมันสั่นหน้าตามัน
มันส่ายหัวด้วย
เออ
เป็นยังไงรูปร่างมันคล้ายๆปลาหมึกนะแต่มันก็เหมือนพลายน้ำเหมือนกันอ่ะ
อุ้ยเข้ามาดูดิใกล้ๆ
อุ้ยมันเข้าไปข้างในได้ด้วย
เราเรา เราเราต้องมีคนล่อป่ะ
พี่ไม้ พี่ไม้พี่ไม้เรามาทางนี้เรามาทางนี้
ตามชาโม่ไปเนี่ย รอผมด้วยผมกำลัง
มันตามพี่โมไปมันตามพี่โมไป
แป้งเอารถเข็นไปทิ้งไว้ข้างนอกไหม
ผมรถเข็นว่า
เออเอาไว้เอาไว้ข้างหน้าตรงนั้นแหละหนูอะ
โอ้ยเย้ย
เฮ้ยเร็วเร็วเดี๋ยวมันเข้ามา
เย้ย
ข้างในนี้ฉันก็ได้ยินเสียงแปลกๆด้วยนะว้าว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 โอ้ยพี่แม่ช่วยด้วยพี่ไม้ว้าวว้าวตัวบาน เฮ้ย
หนีก่อนหนีก่อน
เฮ้ยมันสั่นมันสั่นมันสั่นสะท้านมันสั่นจ้า อ้า Help me
เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะ
ไปขึ้นไป
ขึ้นไปเอาเลือดก่อน
ใคร ไปเอา
ขึ้น
ตาย
เรื่องก่อน
ไปเอาเลือดก่อน
เลย
เฮ้ยตัวอะไรยิงเฮ้ยมีใครยิงเลเซอร์ใส่ผมอ่ะ
ผมตายเลย
เฮ้ยผมเจอตำรวจหุ่นยนต์ช่วยด้วย
โอ้แต่มันน่าจะมีสัตว์ประหลาดที่พอจะยิงเลเซอร์ได้นะ
มีตำรวจด้วยเหรอ
ตำรวจตำรวจตำรวจหุ่นยนต์
ผมว่าหนีหนีเหอะหนีก่อน
ฮะตำรวจอยู่แถวนี้เหรอ
เอือตายเลย ชะ
พี่ไม้
ไปเอาตะกร้ามา
ตายสองแล้วนะ
พี่ไม้ไปไปเอารถมาดีกว่าไปเอารถมาดีกว่าตอนนี้เพื่อนเราถูกโจมตีด้วยตำรวจอวกาศ
แป้งแป้งเก็บศพตะกิดไป
ให้ตายเถอะเราต้องเอาศพตะกิดมาเพราะว่าเราจะต้องเอาไปทำลายหลักฐาน
ใช่เราเอาไปขาย
เอาแล้วแล้ว
ได้เหรอ
<chuckles>
ลองดูลองดูเอาศพตะกิดเข้าไปเครื่องบด
อุ้ยแต่มัน แต่มันไม่เสี่ยงเกินไปหรอเพราะว่า เออดู <chuckles> จะบอกว่ามันมันอยู่ใกล้ไอ้ตัวที่ไอ้นั่นอยู่นะไอ้ตัวที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ
<chuckles>
เราเอาให้มันกินพี่กิตไปเลยไหมอ่ะมันจะได้ไม่มายุ่งกับเราอ่ะ
ไม่ไม่ตะกิดเนื้อแน่นเอาไม่นี่ก่อน
เออ ลองเอาไปบดได้ผมได้กี่บาท <chuckles>
ได้ตังค์ด้วยเหรอศพอย่างนี้
โหไม่ได้หรอกของแบบเนี้ย
โอ้โห
เอ็มชาวโมกก็ตายเหรอ
ไอ้ใส่ตะกร้าไปเหรอ
ร้อย
ตายตายเหมือนกัน
โหดูเหมือนว่าครั้งนี้พวกเราจะแห้วนะคะเพราะว่าเราเจอกับ monster ตัวใหญ่แล้วก็ตำรวจอวกาศไล่ตามเรามาใกล้จะทันแล้วนะก็เลยเอาศพพี่กิตมา
เอือ
ทำลาย <laughs>
โอ้โห
บท
เอาศพพี่กิตมาทำลายก่อน
เอาไปเลยออกจากเรือเลย
เมื่อกี้ด้วยความที่เราจอดเรือมีตำรวจไล่ตามอยู่
ใช่มันใกล้จุดสีส้มมากเกินไปเดี๋ยวเราไปจุดอื่นก็ได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยศพพี่กิตได้ร้อยยี่สิบเลยเหรอ
เมื่อกี้แต่ผมเอาสมองหรือเปล่า
อ๋ออ๋อสมองที่เราได้มา
เอาสมอง
อ๋อสมอง
ไง
ตะกิดน่าจะห้าบาท
โอเคเลยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ถึงห้าบาทไหมเนี่ย
ไม่ฉันว่าศพพี่กิตน่าจะได้ศูนย์บาทเฮ้ยเราใช้เงินให้หมดก่อนดีกว่าร้อยยี่สิบบาททำอะไรได้อะ
ทุกคน
เออ
อีกครึ่งดาวเราดาวเต็มแล้วนะสุดยอดเลย
โอ้โห
เออ
อา
จะรู้ว่าดาวเต็มทำ
<laughs>
อาชญากร
ไงดาวเต็มทำไง
อาชญากรมาก
เอาเลเซอร์ไหมเลเซอร์ไม่ได้
แล้วลดดาวไงเพื่อน
เฮ้ยนี่ไงนี่ไง flash flashlight ดีกว่า flashlight module
อ่าเบอร์อะไรครับ
หกหก
หกหก
โอเค
ใช้เงินให้หมดเพื่อจะได้ไม่เสีย
มาละ
แล้วมันยังไงอ่ะกดกินเหรอ
yeah
ไม่ใช่นายเข้าไปในห้องน้ำ
ไม่นะฉันว่ามันต้องเอาไปวิจัยอ่ะ
นี่นี่เข้ามาในห้องน้ำนี่นายใส่โมดูลเข้าไปนะแล้วนายก็เลือก
นี
ที่จะใส่
่ จึ๊บ
อ๋อเหมือนฝังโมดูล
มันคือเครื่อง
ทำการ
มันคือที่วิจัยโมดูลเหรอ
วิจัย flashlight
ออกมาดิ
ฝังเข้าไปในชุดสูทเหรอ
ปอง
ใช่
เฮ้ย
ฉันแอบดูนายอยู่ผ่านช่องว่าง
นายแอบดูฉันทำไม
เอ้า
นายเปิดไฟ
แย่
ก็อยากรู้ว่า
ได้ไหมน่ะ
มาก
ทำไง
เอาเนี่ยโมดูลใครอ่ะ
อ้าว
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 เดี๋ยวผมลองใส่ดูสิ
ใช้ทุกคนเลยเหรอหรือว่าซื้อมาครั้งหนึ่งใช้หมดเลย
แล้วก็เมื่อกี้สล็อตลองต่อยเอ้ยแป้งลองต่อยต่อยนี่ยัง flashlight ยัง
ต่อยแล้ว
เอ้าไม่ใช่เหรอ
เราเข้าไปล้างมากกว่ามั้งนะ
อ๋อนี่ไง
โอ้
นี่ไง กด คิว
เฮ้ย flashlight บนหัวพี่กิต
นี่ไง
โอ้
มาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองดูดีกว่าว่าไปกันต่อแล้วจะเป็นยังไงครั้งนี้ล่ะจะโดนตำรวจจับแล้วนะ เพราะว่าเราไม่ได้แบบว่าซื้อรถดาวเลยเพื่อน
อ่ะ เราเน้นมันนะ
มา ออกเรือเต็มกำลัง
ดาวแบบดาวเต็มเปี่ยม
ไปดู สิ่งมีชีวิตประหลาดตัวใหม่ดีกว่าว่าจะมีอะไรบ้างที่กำลังรอพวกเราอยู่แต่ว่าจากการที่เราอัปเดตเรือดำน้ำของเรามาแล้วเนี่ยอัปเดต map แล้วทุกคนคิดเหมือนกันไหมว่าสัตว์ประหลาดมันตัวใหญ่ขึ้น
อ่าตัว เจอตัวอะไรตรงนั้นน่ะในในในเรดาร์เพื่อน
มีอะไรครับ
ไหนฉันดูให้
น่าเป็นตัวเสียตังค์
อันนี้เราขับเรือเงียบนะ
ในเรดาร์ตอนนี้มี วาย สี่ ครับ
เอาตัวเสียตังค์ครับตัวเสียตังค์รีบออกไปห่างๆมัน
ไอ้เสียงวาน
ห่างๆเลยไม่ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละเสียตังค์ละ แซด สี่ เป็นเจอเจอชิ้นส่วนครับ แซด สี่ ทางไหน
อ๋อมันไกลมากมีมี
อ๋องั้น
เอ็น สี่ ฮะ เอ็น สี่
เอ็น สี่ เอ็น สี่ เจอตำรวจครับหนี
โอ้โห ไป W เลยไป W ไป W เลยไป
W นะ
W
โอเค
โอเค W เต็มกำลังฮะ
เดินหน้าเดินหน้า
W
ตำรวจเต็มไปหมดเลย
อุ้ย ตอนนี้ยังไม่เจอนะยังไม่เจออะไรนะหลังจากนี้
มี เจเก้า ไกลไหม เจเก้า ไกลไหม
ไกลไกลไกล
โอเค
อ่า ที ศูนย์ฮะ ที ศูนย์
เดี๋ยวดูก่อนสัญญาณอะไรที่ศูนย์เสียตังค์ครับไปไปหนีออกจากมัน
เจออะไรอ่ะ ที ศูนย์อ่ะ
เราเอตัวเอเนซี
อ๋อเนซี่เหรอโอเคได้
เออ ล็อกเนส
เฮ้ยเฮ้ยมันมันกำลังมาหาเราไป
โอ้
N เต็มกำลังไป N เต็มกำลัง
เต็มเลยนะ สี่สิบน็อต
N เต็มกำลัง วู้ N ค่ะ N แล้วตรงไปข้างหน้าสุดๆเลยตอนนี้เราจะเจอกับ ฐานทดลองอีกหนึ่งอันแล้ว โอเค ไปไปไปเรื่อยๆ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 
ทั้งประวานหวยหัวยุงหลังตลอดเวลา
อุ้ยอุ้ย โอเคจอดเลยครับจอดเลยจอด
ประวานหรือ เรียบร้อยครับ
ทางนี้แหละเราจะได้สำรวจแล้วเพื่อน
ลงลงลง
เออ สำรวจจริงใช่ไหม
สำรวจจริง
ตำรวจ ตำรวจเต็มไปหมด
ต้องบอกว่ารอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายของเรานะเพราะว่าตำรวจอยู่รอบๆเยอะมาก
ใช่
โอเคมีตะกร้ามาละ
เพราะพวกเราเนี่ย <chuckles> ห้าดาวครึ่ง
อีกครึ่งดวงอีกครึ่งดวงเราก็ เป็นคนเป็นไก่ย่างแล้วเนี่ย
ใช่อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้ดูแปลกไปนะนี่ดูใหญ่มากเลยอะดูดิ
โว้
ไปไงแล้วเนี่ย
เนาะ ดูเป็นฐานที่ใหญ่มากเลยดูลึกด้วย
โอ้ระวังนะมีทุ่นระเบิดนะเพื่อนมีทุ่นระเบิดนะ
แต่ข้างล่าง ข้างล่างไม่น่าลงเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอเค
เราลงตรงกลางเลยไหม
อุ้ยแต่ข้างล่างมันน่ากลัวอยู่นะ
เออตรงกลางเลยดีกว่า
ไป
งั้นเข็นตะกร้าไปไปตรงกลางเลยไหมหรือว่าให้ลงไปหรือว่าไว้ข้างนอก
มันมัน เฮ้ยฉัน
จอด
ต้องไม่ต้องไว้ข้างนอก
ว่าเดี๋ยวฉัน
จอดจอดไว้
ไว้นอกดีกว่า
ขอดูก่อนนะ
ข้างหน้าดิ
ฉันว่าเข็นไม่ได้อ่ะ
แต่ไว้ข้างหน้าแต่ไว้หน้า
อุ๊ย
เออทางมันแคบนะ
โอเค
นั่นอะไรน่ะ
เพราะถ้า เดี๋ยวเราค่อยทยอยเอาของมาเดี๋ยวมีใครคนหนึ่งอ่ะทยอยของ
ฉันกำลังดูอยู่นะว่ามันมีอะไรแปลกๆ
มี
มีอะไรไหม
ปลอมๆ
ทุ่นระเบิดมีทุ่นระเบิด
เพื่อน
ไฟไฟฉายนายเปิดได้ไหมนี่
ไหม
กดคิว
ไฟ
เฮ้ยเฮ้ย
ไฟฉายเหรอ อึ๊บ อ่ะเปิดได้นิดหน่อย
เออ
โอ้ยสว่างโลกเลยเพื่อน
เหมือนตัวอะไรอ่ะ
เออเหมือนเห็นตัวอะไรแวบ
อยู่กับผมเฮ้ยไอตัวน่ายิ้มมันน่ายิ้มมันน่ายิ้มมัน
ไม่มี อะไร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 
มันน่า
เฮ้ย
มันน่ายิ้มอ่ะดูดิ
โอ้ตัว Ghostbuster
ไอตัวนั้น
เพื่อน ฉันไปก่อนนะ
ไหนไปเถอะ
ฉันขึ้นฉันขึ้นเออช่องลมแล้วฉันขึ้นช่องลมแล้ว
ไปเลยแป้ง
พวกนายขึ้นช่องลมมาดิ
สวัสดี ไม่ไม่ผมหนีกับตะกิดอยู่เอาตะกิดลากมาเฉยเลย
โอ๊ตจะตายจะตายผมจะตาย
แป้งอย่าขึ้นไป
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ฉัน frame rate ร่วง
อุ้ย
มาแล้ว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 แล้วขึ้นได้ไหมตรงนี้ขึ้นไม่ได้
ทุกคน ผมรู้แล้วตะกิดเจออะไร
ดูดูดูมีฝั่งนี้อยู่มีฝั่งนี้อยู่
คืออะไรครับ
รอบที่แล้วที่ตะกิดโดนปืนเลเซอร์ยิงอ่ะมันเป็นซอมบี้
เอาไม่ใช่ทัพไม่ใช่ตำรวจเหรอ
ฮะ
เออมันเป็นซอมบี้ถือปืนเลเซอร์
โอ้รถเข็นของเราว่างเปล่านะเหลือเวลาแค่สี่นาทีเองอะ
เราไม่ได้เลย
เมื่อกี้ ไปเจอผีไง
นี่เราหาของบางอย่างมาใส่หน่อยไหม
ผมผมผมเอาเท้า
ตรงนี้ก็ต้องมีที่งัดด้วยอะมันไปไม่ได้ตรงนู้น
ผมเอาเท้าใส่ไว้แล้วนะอันนึงแต่เมื่อกี้
โอเคได้เท้า
โอ้ตั้งอันนึงเนี่ย
ไม่ไม่อย่ามาไปอย่ามาไป
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรโอ้ย
ไอ้หมึกไอ้หมึกไอ้
ถอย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 
เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไอ้หมึก ไปไปประตูอื่นไหม
โอ้โหไม่ มันไม่ได้ไปมันยังเปิดประตูอื่นเถอะ
มาถึงเราอะเรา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 ไปประตูอื่นไหม
โอเค
ไปประตูนี้แล้วกันนะ
มีเสียงอะไรตามมาด้วยล่ะนะโอเคเล
ลงล่างไหมเพื่อน
ย เฮ้ยถ้าเราล่อมันมาตรงนี้ได้ปะทุ่นระเบิดอะ
เฮ้ย
อุ้ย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 
ไป อย่าลงไป
ชิบหาย
แม่
ชิบหายโอ้
อะไร
อุ้ย
โอ้ย
สองตัวเลยอุ้ย อุ้ยมันตีรถเรากระเด็น
อุ้ยแล้วมันจะเป็นมันเยอะขนาดนั้นโอ้สั่น
เอารถกลับมาก่อนรถกลับมาก่อนรถกลับมาก่อน
กลับแล้ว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 
สั่นตู้เหลือเกินได้ ไอ้
มันมีสองตัวไม่ตัวเดียว
โอ้
โอ้ยจะจูงอยู่จะจูงอยู่ ฉันลงไปแล้วฉันลงไปแล้วฉันลงไปข้างล่าง
โอ้ โอเคนายต้องลงนะนายต้องหาของ
ใช่ฉันฉันจะหาของเอง
ฉันโดนไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ฉันเหลือ จวนเจียน
มันก็ทางตัน
โอ้
โอ้อยากบอกว่าใครทำช่องลมอันนี้มาแล้วเนี่ยมันเป็นทางตัน
yeah
อุ้ย
มีอะไรที่เราพอจะเก็บได้อีกไหม ข้างล่างสุดมีอะไรไหมอะ
อุ้ยตกใจ
เอาจริงนะ
นาย
ข้างล่างข้างล่างมันจะมีอะไรไหม
ข้างล่างมีตู้เนื้อ
ผมเจอแต่ ผมเจอแต่สัตว์ประหลาดอะไอ้ลงในชั้นตู้เนื้อไปอะ
ไม่มืด
มีถัง
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เจอเจอตัวถือปืนเลเซอร์อะทุกคนเหลือสองนาทีกว่าแล้วนะ
ไม่รู้
อุ้ยสัตว์ประหลาด
ตัวไหนคือถือปืนเลเซอร์แล้วไอ้
แป้งแป้ง
ไอ้สีแดงๆนี่มันคืออะไรอะ
มันมาแล้วไอ้นั่นมาแล้ว
โอ้โหอุ้ยว่าแล้วเชียวมีตัวถือปืนเลเซอร์จริงๆด้วย
เฮ้ยเอ้ยออกมาแป้งออกมา
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
หนีมันยิงแรงมาก
อุ้ยมันเป็นซอมบี้
ใช่มันแล้วมัน
มันเป็นซอมบี้กระป๋อง
แล้วมันยิงแรงมาก
มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับหุ่นยนต์น่ะอุ้ย
ตายเหรอ
อย่าไปยุ่งกับมัน
ไม่ตาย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 เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ผมไม่อยู่แล้ว
ปลาดาวมานะปลาดาวมานะ
ปลาดาวมาแล้ว
เราคงอยู่ที่นี่ไม่ได้ต่อไปแล้วเพื่อนเราคงอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว
ต้องกลับแล้ว
กลับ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 
โอ้ปลาดาวมาจริงปลาดาวมาจริง
ก่อนปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ให้ตายเถอะ พวกเราได้จับกุมแกแล้วเออจับจับไปเถอะ เราไม่มีอะไรจะสู้แล้วเราเหลืออยู่ครึ่งดาว
เฮ้ยมันมีตัว เฮ้ย เฮ้ยแป้งดูมันมีตัวอยู่หน้าเรือเรา
ฮะ
เป็น
มันมีตัวอะไรอยู่ข้างเรือเราทำไงอะ
ล่อไปที ล่อไปที
อ๋อมันก็แค่ปลาหมึก ยักษ์นะเพื่อน
รอมันออกไปสิ
แต่รอดยังไงดูมันสั่น
เปิดประตูให้หน่อย
เปิดนะ
ได้ไหม
เปิดแล้ว
เปิดประตูโอเค
เอามา
ฮิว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 
โอ้โหโอ้โหโอ้โหทันพอดี
โอ้
เออ
ไปดีกว่า
ฉันยังเห็นหนวดของมันอยู่เลยข้างนอกนั่นอะ
ก่อนนะเอาของออกมาก่อน
เอาโดนจับ
เฮ้ยโดนจับ
โดนจับโอ้
นี่ไง พวกเราโดนจับ
โอ้โหเคลียร์ดาว
และนี่ก็คือการเดินทางของพวกเรานะคะในครั้งแรกต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยเจอซากอารยธรรมเยอะมากนะมีทั้งซากศพซากการทดลองต่างๆนะคะแล้วก็ทำลายหลักฐานที่สำคัญไปเยอะมากๆแล้วแต่ว่าในท้องทะเลนี้เนี่ยก็ยังมีที่ทดลองที่อื่นๆอีกนะคะรอให้พวกเราค้นหาอยู่เอาเป็นว่าใครชอบเกมนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ก็ห้าม
ย
ตำรวจจับไปดีกว่าอย่าง
นี่บ๊ายบาย
นี่ถ้าโดนตำรวจจับให้เราทำท่านี้ฉันเป็นปลาหมึ
ฉัน
ก
ฉัน
อ๋อ
ฉัน
ฉัน
เราเรา
ไม่ใช่
เป็นปลาหมึก
อุตส่าห์แบบตกลงเรื่องท่ากันซะดิบดีไปเล่นจริงไม่ได้ใช้เลย
<laughs> ไม่ได้ใช้ฉันเป็นปลาหมึ
ฉันไม่ใช่โจรฉันไม่ใช่โจรฉันไม่ใช่โจร
ก ใช่ถูกต้องนายไม่ใช่โจร
ฉันไม่ใช่โจร
พอตายทีเปลี่ยนเสื้อผ้าหมดอะทุกคน
<laughs>